สวัสดีครับ นี่ก็มาเข้ารายการใหม่ของเรานะครับผม รู้ก่อนรวยก่อน แต่ว่าตอนที่คลิปออกแล้วคนมาดูนี่อาจจะช้าหน่อยนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาฟาร์มจูดี้แมปกันนะครับผม แต่ว่าไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นเนี่ยเขาฟาร์มฟาร์ม currency กันไหม เราไม่ฟาร์ม currency นะเว้ย คลิปนี้ รู้ก่อนรวยก่อนของเราคือ เราฟาร์ม Tablet ขายด้วย ตอนเนี้ย Tablet แพงมากๆเลย วันเนี้ยเมื่อวานเนี่ยผมนั่งนั่งทำนั่งฟาร์ม Tablet ลองทำดูประมาณสองชั่วโมงอะแล้วก็แบบว่าเอา Tablet ดีๆมาขายตั้งขาย โอ้ขายออกเพียบเลยนะ Tablet เนี่ย อันนี้คือช่วงใหม่ๆอ่ะเขาจะขายเป็น Chaos กันแล้วนี่ไงแ Tablet ที่ผมขายไป จะขายเป็นแบบว่า Chaos บ้าง Exalt บ้างนะครับผม เออ ก็ขายได้เรื่อยๆนะ วางได้มาก็วางขายได้มาก็วางขาย ราคามันประมาณนี้แหละ เอ่อสิบ Chaos สิบสาม Chaos อะไรเงี้ย เอ้ย ราคานี้ก็น้องๆ dy นะ อ่ะ อย่างไอตัวเนี้ยเป็น Tablet อี เอ็กซ์ พี นะครับผม ก็ Instant Buy Out ก็อยู่ที่เท่าไหร่ สิบสี่ Chaos แล้วก็ ร้อยสิบ Exalt ใช่ไหม ผมก็ตั้งขายไป สิบสาม สิบสาม Chaos นะครับ ก็น่าจะออกเร็วๆนี้แหละนะครับผม โอเค พูดมาก เดี๋ยวมาสอนทำกันเลย วิธีทำก็ง่ายๆเลยนะครับผม ในการฟาร์ม Tablet อ่ะ คุณต้องมีเจ้าตัวนี้ครับ potion ที่มีชื่อว่า potion Liquid Disgust นะครับผม potion นี้นะครับ อ่ะ เอามาเลย แล้วก็ตัวนี้ครับ เอ่อ ritual ตัวนี้ Chaotic Monster นะครับผม แล้วก็ map โง่ๆอะไรก็ได้นะครับผม map หนึ่งอ่ะ อันนี้ mod ไม่เต็มนะ ก็วิธีก็ง่ายๆเลย คุณได้ map มาอันนึงใช่ไหม คุณจะทำให้มันเป็นหก mod เลยครับทำเป็นหก mod เลย ไงก็ได้ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ใช้ Chaotic Chaotic Monster นะครับผม แล้วก็ใช้ Chaos Orb นะครับผมการทำนะ แล้วก็เปิดไว้ แล้วก็กดคลิกขวาที่ Chaos Orb ปุ้ม มันก็จะสุ่ม Magic Monster กับ Rare Monster มาให้นะ ถ้าคุณโชคดีคุณก็ได้ Rare Monster ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณโชคไม่ดีคุณก็ได้แบบผมเนี่ยแหละนะครับผมไม่เป็นไร จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ตัวของ Liquid Disgust เลยครับ ในการยัดเข้าไปนะครับผม คุณจะได้ Tablet ในการฟาร์ม Increase มา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Precursor Tablet เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้แค่ Tablet อ่า Erase ครับผม คุณจะได้ Tablet ทุกๆอย่างเลย Overseer Expedition อ่า Delirium อะไรพวกเนี้ยนี่ได้หมดเลยนะครับผม แค่มันแค่มัน increase เพิ่มขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็คือทุก Tablet เลย increase เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ส่วนใครที่อยากจะ อ่า วอล อยากจะอะไรเงี้ย ลด tier เพิ่ม tier เงี้ยก็ไปวอลเองเลย <laughs> ผมไม่วอลแล้วกัน ผมเอาชัวร์ๆดีกว่านะครับ คือยุคตอนเนี้ย ตอนเนี้ยผมบอกเลยว่าฟาร์ม dy อะไรเนี้ยยากขึ้นนะ ราคา dy ก็เลยแพงขึ้นนะครับเป็นปกติ เราเลยต้องฟาร์ม เอ่อ map มาขายครับผม ก็เลือกสาม สามเสาที่ใกล้เคียงนะครับผม แล้วก็ แล้วก็ไอ้เจ้าตัว Tablet ที่เราเอาเรามาวาง เอ่อ เอามาวางให้มันตรงกับ เอ่อ งานที่เราไปนะครับผม <coughs> งานที่เราไปนะ อย่างเช่น อีเวนท์ที่เราไปมี Beast มี Delirium มี Irradiate ใช่ไหม แต่ว่า Tablet ที่ผมเอามามี Beast กับ Irradiate แล้วก็ map บอสอะ อ่า ผมก็เอา map บอสออกนะครับผม เพราะว่าไม่มี map บอส แล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่ Tablet อันอื่นนะครับผม เอ่อ Tablet อันอื่นมีอะไรบ้าง อ่ะ ก็ quantity เดิมเลย Delirium ใช่ไหม อ่ะ อันเนี้ย อันเนี้ยตรงกันนะครับผม ซ้ำได้ไม่เป็นไร ครับ ก็มาใส่อีท ไปเลยครับ อ่า ลืมบอกไป เวลาของที่ผมใช้ฟาร์มเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน ผมใช้ธนู Warmog สอง Addition Arrow นะครับผม แล้วก็ใช้เป็น Nova ด้วย เวลายิงอะมันจะยิงแปดแฉกครับ แบบนี้ ผมก็จะสบายเดินชิวๆเลย คล้ายๆกับ Mage Spark เลยอะ <chuckles> พวกแบบว่าบัตร Mage Spark เลยนะครับผม ก็เดินชิวๆ ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็แค่แบบเดินเก็บของ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ auto click นะในการฟาร์มนะครับผม ก็ขี้เกียจละ แค่นี้ แค่ แค่นี้ โอ้โห ผมก็ดาวน์โหลดแอปเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว แล้วผมมาฟาร์มกัน คือของหลักๆที่ผมฟาร์มอะ ผมไม่ได้ฟาร์ม ผมว่าเอาไก่เหรอ อ่ะ ผมไม่ได้ฟาร์มไอ้นี่นะ พวก currency นะครับผม บางคนอาจจะแบบอยากได้แบบ เฮ้ย พี่ไม่ drop Divine เลยว่ะตานี้อะไรเงี้ย อ่ะ ผมไม่ได้หวังตรงนั้นนะ ผมหวังแค่ว่า Tablet มันออกเยอะแค่ไหนครับ เออ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่า แบบไหนมันจะรวยกว่านะครับผม เออ แบบเก่าอาจจะรวยกว่าก็ได้ อ่า ใช้ Rarity เยอะๆใช่ไหม แล้วก็ Rare Monster เยอะๆ อ่า ใช้ Liquid of Paranoid อะไรพวกเนี้ย อืม มันจะทำให้ โอกาสที่จะ drop พวก Currency เยอะขึ้นใช่ไหม แต่ว่าวิธีผมก็คือแทบจะแบบตาหนึ่งคุณการันตีเลยอะ Tablet ประมาณ สี่ห้า อันอะ เออ แล้วคุณก็มานั่ง มานั่งกองเอาแล้วกัน ว่า Tablet คุณมันจะ juicy แค่ไหนนะครับ นี้ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงว่าเกลือไปมุยนะ น่าจะแถวๆนี้แหละ ที่ผม drop แต่ว่ายังไม่ได้เก็บนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมนั่งเดินเคลียร์ก่อน บางทีมันไปตายไกลหรือว่าเก็บไปแล้ววะ น่าจะเก็บไปแล้วนะ Perfect Little Oak ใช่ไหมเมื่อกี้ ไปกันต่อเลยครับ เฮ้ย ดี วาย ตก <chuckles> อันนี้เหนือความคาดหมายนะ ดี วาย ตก <chuckles> คัดได้ไหม คัด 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 มันไม่ควรตก <chuckles> โอเค ที่ ดี วาย ตกเนี่ย เพราะว่า Rarity เราก็สูงใช้ได้อยู่นะ เอ่อ ผมใส่เซต หนึ่งร้อยสี่สิบแปด Rarity นะครับผม แต่ว่า ใส่เนี่ย ใส่เนี่ยเพื่อที่จะได้เอา เอา Rarity แบบปกติเลย ชาวบ้าน Rarity ควรจะเนี่ยประมาณนี้แหละ ร้อย ร้อยห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย ไม่ควรต่ำกว่า ร้อยห้าสิบ นะ ผมควรจะไปเพิ่ม Rarity ด้วยซ้ำนะครับผมตอนเนี้ย อืม เพราะว่าเขาเทสกันมาแล้วนะ ว่า Rarity ที่ดีที่สุดคือ ร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะ ผมจะเก็บแต่ Tablet นะครับ ที่มีอยู่ เมื่อกี้ drop Tablet ปะ เนี่ย ได้ ได้ Warmog มาสองอันแล้ว ดีใจว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปทำ Warmog ต่อด้วย ยุคนี้ธนูทำวอลบอกขายนี่รุ่งนะรวยรวยจัดเลยบอกเลย ถ้าใครแบบว่าเอ้ยขี้เกียจมานั่งนั่งฟาร์มนั่งหาตายบงตายบ่อยอะไรเงี้ยเชื่อผม ไป ไปซื้อวอลบอกวอลบอกมา ไปซื้อวอลบอกมาคราฟอะไรเงี้ยมาผสมแล้วก็ทำทำทำ ครับ รวยรวย เคียอสโอ ทำเป็นเล่นนะนี่ขนาดไม่มีแรลิตรง rarity อะไรเลยนะ เออมีแค่แบบว่ามอนจุ้ยๆอ่ะมอนเยอะๆอะไรเงี้ยอ่ะเดินไปเคลียร์ไปอะไรเงี้ย คุณก็ไม่ต้องหวังพึ่ง rarity ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ตกเองไอ้ของพวกเนี้ยแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยเราคือเราเอามอนเยอะเพื่อที่เราจะได้มีโอกาส drop เอ่อ Tablet เยอะขึ้นนะครับผม อ่ายิ่งมอนเยอะเราก็ยิ่ง drop Tablet เยอะขึ้นนะ เฮ้ยตานี้มัน drop Tablet ไปกี่อันแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวไม่ถึงเป้าแล้วจะฮาเลยนะ เป้านี่คือ สี่ถึงห้า อันนะต่อ map ที่เราคิดกันไว้นะครับแต่ไม่น่าจะถึง โอเคครับเราไปเคลียร์เคลียร์บอสเลยครับ ครับเรียบร้อยเคลียร์บอสเรียบร้อย นิ่งเงียบโอ้ยได้วอร์มอมาอีกแล้ว เฮ้ยของดอกแค่นี้จริงเหรอ โอเคไปตอนถึงเมื่อไหร่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ของที่ไม่ใช่ Tablet แล้วเดี๋ยวมาทำต่อ โอเคครับเหมือนเดิมครับ เราจะใช้ เอ่อ map โง่ๆนะครับผมในการทำเป็นหกมอสแล้วก็ เปลี่ยน Chaos แล้วก็ใช้ Chaotic Monster นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรายัด เจิม เติมยาเข้าไปครับได้ Tablet เมื่อกี้ drop Tablet มาสามอันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมานั่งดูกันว่า Tablet ตัวไหนมีราคาบ้าง ก็เอาของคอนเทนต์นี้มานะครับมาวาง อ่าสิ่งที่ผมมาวางเป็นคุณภาพหมดเลยนะครับ ก็มันอาจจะ drop dy บ้างอะไรบ้างก็โทษที <laughs> ที่มัน drop แต่สิ่งที่ผมอยากให้ drop จริงคือ Tablet นะอยากให้คนมอง drop Tablet ไปเยอะๆนะครับ ไปกันเลยครับ อุ้ยอุ้ยตกไก่ ตายหรือไม่ ยังรอดนะผมว่าผมต้องใช้บักไก่แล้วล่ะทุกคน อ่าเดี๋ยวเราใช้บักไก่ก่อนตอนนี้ ขี่ไก่แล้วก็ลงไก่นะทำบักไก่นะจะได้ไม่ตกไก่นะครับผมเมื่อกี้เกือบตุย
เฮ้ยเกินไปมุ้ย
โอเคเดี๋ยวไปมุ้ยตอบอะไรเอ่ย อ่าที่เจาะรูอันห้านะครับ เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงแล้วเพราะว่าคนมันเจาะรูกันหมดแล้ว drop map มาหนึ่งอันแล้วครับผม map บีทอืม เห็นไหมครับอ่ะ map อันที่สอง map บีทดีมากเลยเอ้ย map อันที่สาม map บีท เออคลิปกูได้ได้ใช้แล้วฮะ map อันที่สี่ map บีทโอ้ยเฮ้ยสบายแล้วสบายแล้วสบายแล้ว ยิ้มได้ยิ้มได้ตอนนี้ได้โชว์ ได้ออก YouTube นี่นี่ถ่ายมาแล้วประมาณยี่สิบคลิปไม่ใช่เราเล่น เออถ่ายสดๆถ่ายสดๆไม่มีคัดไม่มีคัดแน่นอนครับ ข้อเสียของการทำบั๊กไก่ damage คุณหายเลยคุณอาจจะไม่รู้ตัว damage ถ้าคุณแบบว่าเดินไวแบบผมอย่างเงี้ยแล้วถ้าคุณทำบั๊กไก่อะผมบอกเลยคุณเดินไวกับไก่คุณ คุณ <laughs> damage ลงแน่นอน แต่ข้อดีก็คือเนี่ยแหละครับคุณสามารถที่จะ roll ได้เรื่อย เออ roll ได้เรื่อยเชี่ยเกือบตาย <laughs> เมื่อกี้ roll ไปหาศัตรู บางคนอาจจะไม่เห็น roll อัน roll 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 โอ้ยมือสามอันเลยนะโอ้โชคดีเหลือเกินนะตาเนี่ยได้มือสามอัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเคลียร์รีบไปเคลียร์ตรงนี้ก่อน รีบไปเคลียร์บีตรงนี้ก่อน อ่ะเออเดี๋ยวอยู่หมด สิบห้า หวานเจี๊ยบ ครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปเคลียร์บีอันเดิมไม่ทำไมยิงช้าจังวะทุกคน มันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้สิครับ อ่าฮะ drop Tablet อันที่หกหรืออันที่เจ็ดแล้วเนี่ยตาเนี่ยเฮ้ย bead bead เนี่ย drop Tablet ดีนะเออเพราะว่ามอนมันเยอะที่ออกมาจาก bead อย่างไอไอพวกอันอื่นมันไม่ค่อยเยอะหรอกไอพวก อิลเลตอะไรเงี้ย ritual อะไรพวกเนี้ยเออ bead เนี่ยก็จะฟาร์มดีนะครับ ฟาร์มดีเงินดี map แพง ก็มีมืออีกอันว่ะทุกคน ไอ้เหี้ยคอมกูจะระเบิดแน่ มือซ้ายมือขวามือล่างโอ้มือสี่อันแล้วนะไม่นับได้ไหมบางคนแม่ง บางคนแม่งไม่ไม่เจอมือแค่อันเดียวอะไรเงี้ยผมโชคดีนะมือมันทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับผมโอกาสที่จะได้มือเยอะๆมันก็มีนะโอกาสที่จะได้มือเดียวมันก็มีนะครับผมมันก็จะสุ่มจำนวนมือ มีเชีย Tablet มีเซอร์ Tablet อะไรเงี้ยเก็บไว้ครับ ว้าวเฮ้ยดวงดีเว้ยดวงดีเว้ย เฮ้ยอย่าอย่า drop dy นะเว้ยเดี๋ยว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 คนแม่ง <laughs> คนแม่งสนใจแต่ dy อยากให้สนใจ Tablet ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะรวยกับ Tablet เปล่านี่ ก็อยากเอาเป็น dy มาเป็นปัจจัยหลัก โอเคครับ เดี๋ยวมาเคลียร์บอสกันครับ อ่ะเดี๋ยวบอสตัวเดียวก็ใช้นี่เลยครับ เอาโนวาออกจะได้ยิงแรงเนาะ เอาไป เก็บไม่อะไรมากไปต่อครับ โอ้ยนี่ได้ Tablet มาประมาณสิบอันแล้วนะ ได้ tier สองก็เอาไปทิ้ง โอเคครับเดี๋ยวเราเคลียร์ของที่มันไม่ใช่ Tablet แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเราจะทำอะไรกันต่อ ไอ้เชี่ย ได้ ได้ Heavy Belt ได้ Heavy Belt มานะทุกคน แต่คนอ่ะ คนจะไม่ค่อยซื้อกัน Heavy Belt ตอนเนี้ย เพราะว่ามันราคาถูกมากแล้ว Heavy Belt นะ เส้นเนี้ยเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้เพื่อนนะครับ เก็บไว้ให้เพื่อน เพื่อนผมก็ เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวเก็บไว้ให้เพื่อนแล้วกันนะเส้นเนี้ย โอเคครับ หลังจากที่เราเคลียร์เรียบร้อยแล้ว อะไรที่ไม่ใช่ Tablet ก็เอาออกไปครับผม เหลือแต่ Tablet นะ Tablet ที่ผมได้มาทั้งหมดเนี่ย ผมบอกเลย ต้องมีอันที่ขายได้แน่นอน ขั้นแรกเนี่ยเรากองก่อน Tablet ที่ยังไม่มีออฟ เราก็ใส่ออฟให้เขานะครับผม คุณเนี่ยต้องไปซื้อตัว Perfect O มานะ ไม่แพงนะแต่ละอัน อันนี้อันละ หนึ่ง เอ็กซ์ ไหม อ่ะ สามอัน หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับผม อันนี้อันละ สี่ เอ็กซ์ นะครับผม ราคาขึ้น เพราะว่าคนเอามาทำ Tablet หมดเลย อ่ะ ใช้สองอันนี้ในการออฟนะ เท่านั้นนะ เพื่อคุณที่จะได้ออฟแบบ คุณภาพสูงๆ เทียร์สูงๆ อะไรเงี้ย ไปครับ เริ่มต้นก็ใช้นี้ก่อน สองอัน แล้วก็แค่นี้เลย ปั๊ม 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 แล้วก็อันนี้นะ อ่ะ โอเคครับ โอเค ผมได้มา ผมได้มาทั้งหมด เก้า อันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันอันไหนขายได้บ้าง มาเริ่มจากอันแรก Go File สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขายได้แน่นอน การันตีเลย คนเอาไปเล่นโหมด อ่า Paradise กันนะครับผม ขายได้เท่าไหร่ครับ เริ่มมาเนี่ย อันชิ้นแรกขายได้ เจ็ดสิบ เอ็กซ์ เออ ขายได้เลยนะ เจ็ดสิบ เอ็กซ์ อ่ะ เอาไปขาย เจ็ดสิบ เอ็กซ์
Is that a good price for that? I have no idea.
อันที่สอง Pack Size Map ผมว่าอันนี้ขายไม่ได้ น่าจะถูกเลย ถูกเลยนะครับผม ไม่ว่า ไม่ว่ามันจะเป็นออฟอันนี้ก็ตาม Pack Map อ่ะ ขายไม่ได้อันนี้ เราทิ้งไปครับ อันที่สาม Rare Monster Rare Monster เนี่ย ถ้าสามสิบขึ้นเนี่ย ขายได้แน่นอน แต่ว่ายี่สิบเนี่ยผมไม่แน่ใจ ยี่สิบผมไม่แน่ใจเลย ยี่สิบขายไม่ได้ เออ ถ้ายี่สิบยังขายไม่ได้นะครับ
Shipment sent.
ต่อมาเป็น เอ่อ Rare Case ขายไม่ได้ นะครับผม Rare Case ยังขายไม่ได้ตอนนี้ ยังไม่ถึง meta patch rare rare case นะครับ ต่อมาเป็น อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี สิบเก้า ขายได้ครับ เออ ขายได้ อี เอ็กซ์ พี สิบเก้า ขายได้เท่าไหร่เอ่ย ขอดูหน่อย หก Chaos อ่า เราก็ตั้งขายเลย ห้า Chaos นะครับ ในการจะได้ออกชัวร์ๆ
I'm sure someone will want that.
ต่อมาเป็นอะไรเอ่ย เพิ่ม number rare อ่ะ อันนี้ก็ยังขายไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อันนี้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ขายออกแน่นอน ทีนี้นะครับ อี เอ็กซ์ พี เอ่อ ยี่สิบสาม Chaos นะครับผม โอ้ย แพงมากๆเลย
Can I
ยี่สิบ เราก็ขายแค่ ยี่สิบ Chaos นะครับ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้อะ ไม่ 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 ไม่โกงราคามาก
Someone's bound to buy that.
เดี๋ยวราคามันตกกันหมด อันนี้ สิบ quality แพงแน่นอน สิบ quality เออ quality เนี่ยปกติแล้วมันตันเจ็ดนะ แต่ว่าพอมาอันใหม่ปุ๊บแม่งตันสิบเลย ราคานี่ก็ตกอยู่ที่ สิบเจ็ด Chaos ถูกต้องไหม โอเค เราก็ขายเลยครับ สิบเจ็ด Chaos นะ
I'll do what I can to satisfy.
ส่วนนี้อี เอ็กซ์ พี ห้า ไม่ได้ขายไม่ได้ครับผม โอเค โดยรวมแล้วเราขายไปแล้วอะไรบ้างเอ่ย หนึ่งคือเจ้าตัวนี้ใช่ไหมวะ เราขายอะไรไปบ้างวะ นี่เราขายอันนี้ ห้า Chaos ยี่สิบเอ็ด Chaos แล้วก็ เจ็ดสิบ เอ็กซ์ แล้วก็ สิบเจ็ด Chaos ใช่ไหมวะ <laughs> จำไม่ได้กูวางขายอะไรบ้าง แต่วางขายไปเยอะเลย แต่ผมเชื่อเลยว่าออกหมด เพราะว่าเราตั้งราคาต่ำกว่าราคาตลาดอ่านเลยนะครับผม ออกชัวร์นะครับผม ก็ราวๆแล้ว สองตาที่เราไม่ลดนับรวม ดี วาย ที่เรา drop นะ เราได้ ดี วาย แล้วชัวร์ๆ
Hail.
ประมาณ สี่สิบ สี่สิบ Chaos นะครับผม Chaos ที่เรา drop สี่สิบ Chaos แล้วก็มาดูกันว่า ดี วาย ตอนนี้เท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบจุดห้า Chaos เท่ากับ หนึ่ง ดี วาย ถ้าผมขาย สองตาผมขายได้ สี่สิบ Chaos ได้ไปแล้วครับ สอง ดี วาย แบบชัวร์ๆเลย การันตี สอง ดี วาย เลย แค่นี้ easy easy ครับ ในการฟาร์มจุยแมปแบบไม่จำเป็นต้อง drop ดี วาย ใครชอบคลิปนี้ก็พิมพ์มาบอกหน่อยแล้วกัน ใครที่รู้ว่าอะไรมันกำลังจะแพง ผม ผมบอกไว้เลยนะว่าของที่ผมกำลังทำแม่งกำลังแพงเว้ย สิ่ง <laughs> ที่ผมทำอยู่เนี่ยแม่งกำลังแพงเว้ย คุณดูราคาไว้ คุณดูราคาไว้ สองชิ้นนี้ สองชิ้นนี้ อ่า ส่วนใครที่ เฮ้ย ผมไม่ชอบอ่ะ ผมอยากฟาร์มแบบปกติอ่ะ ก็ถึง ถึงคราวที่คุณต้องฟาร์มแบบปกติแล้ว เพราะว่าอาจจะดูฟังตกรถนะ แต่ว่าของแม่งราคาถูกลงเยอะ เยอะมากเลย ไอ้ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ไอ้ Chaotic Rarity แล้วก็อะไรเอ่ย ไอ้ต้อ ไอ้ Paranoid อะ ราคามันตก มัน drop ลงนะ เพราะว่าคนไปทำแบบที่ผมบอกนะครับผม เฮ้ย มันแพงขึ้นว่ะ <laughs> แต่ว่าแพงขึ้นไม่เยอะ แพงขึ้นไม่เยอะนะครับผม อืม ทำแบบผมอะนะ ทำแบบผมอาจจะดีกว่า ตอนนี้ณขณะนี้นะ โอเคครับ ขอบคุณมากที่ดูคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวไปตัดต่อก่อน เออ ถ้าชอบก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ